สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เกมฉลามบุกนะฮะตอนนี้เราล่อปลาวาฬอยู่เลยครับโอ้โห ตอนนี้ล่อปลาวาฬได้แล้วครับ โอ้โห ทุ่นระเบิดเยอะมาก mission ของเราคือต้องหาแผนที่ได้นะครับแต่เรายังหาแผนที่ไม่เจอนะ รู้ว่าแผนที่อยู่ตรงไหนนะครับ เราเองก็พยายามอยู่ ผมยังสู้กับปลาอันนี้ไม่ได้ครับปลาเข็ม ไม่ได้ครับ เดี๋ยวกวาดให้หมดเลยครับ คนนะฮะ มาละ เอ๊ะแค่นี้เหรอ โอ้ไม่น่าเลยนะครับ โดนยิงนะฮะ เรียบร้อยซะแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนฉลามบ้างนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ ยังไม่ใส่เลย อีควิปตรงนี้ก่อนนะฮะ ดูเลยนะครับ เป็นฉลาม Sand Shark บ้าง โอ้หมดแล้ว โอ้โหถบไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวก่อน โอ้โห โดดไม่ขึ้นนะครับ ไม่ไหวละไม่ไหวละ เราดิ้นรนมา โอ้โหตอนนี้นะครับ ฉลามเราทำบีบอยดูเต่าดูเต่าสิครับเต่าหัวปักดิน เต่าหัวปักดินนะครับ เอากัดมันสิ ยังกัดไม่ได้เหรอเนี่ย เพราะเป็นฉลามที่ตัวใหญ่กว่านี้ครับจะกัดโชคนั้นได้ นะครับ เราเป็นฉลามทรายนะครับ ไล่กินปลาตัวเล็กให้หมดก่อน เล่นบูชากเบื่อแล้วนะครับเรามาเล่นฉลามตัวทรายกันบ้าง ถัดนี้ก่อนฮะลงมาท่าล่าง โห เข้ามาให้เขมือบนะครับ mission complete แล้ว เอาละครับ โอ้ เราต้องทำ mission ของทุกตัวนะครับให้ complete ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวใหม่ ได้ไปไหน โอ้ฉลามเหมือนกันนะครับ level up นะครับ นี่ไงเรา นี่ กดตัวเพหนีเหรอ กัดไม่ให้หลุดหรอกนะฮะ อ้าว โอ้ไม่ได้ได้ไหม เอาละฮะ เรามาข้างล่างก่อน กระแสน้ำเชี่ยวฮะ โอ้ย โดนแล้วครับ ได้อะไรเข้ามาแล้ว ตัวนี้ระเบิดเยอะต้องระวังนะครับ โห โอ้ มา โอ้ย เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห ต้องกัดให้หมด โอ้ฉลาม ฉลามเยอะมากครับโอ้โหไม่ ยังครับ ไปไหนแล้ว โอ้ยังสู้ไม่ได้โอ้โห จะสู้ไม่ได้นะครับ เป็นปลาทะเลน้ำลึก หน่อยนึงนะครับ ฮะเรามีอะไรมา ใส่เลือดบูชิโด ใส่เลยนะครับอย่างนี้ ไปเลย เอ้าโอ้ ขึ้นมาแอกนะครับไม่มีเลย นี่ โอ้ กดก่อนครับ ร้อนเกินไปนะครับเขาบอกโอ้โห หญิงสู้ไม่ได้ตรงนั้น นี่ โอ้โห แรงไม่มีครับเอาไป นี่ไงล่ะ นี่ขึ้นมาบนบกแล้วกัดอย่างเดียว เอาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหฉลามหัวงอฉลามคองอครับ มา หนีไม่พ้นหรอก โอ้โหกัดแล้วนะครับ โอ้โหลมแรงมากไปไม่ได้ พังไม่ได้นะครับต้อง need the bigger shark นะครับ ต้องเป็นฉลามที่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับเอ้าได้แล้ว นี่ตรงฉลามนะครับเมื่อกี้ โอ้โห โอ้กินได้ไหมเนี่ย โอ้โห กัดตูดครับกัดตูดปลาวาฬ โอ้โหปลาวาฬโดนกัดนะครับเป็นอาหารโอชาของเราไปเลยตอนนี้ โอ้โห อึดมากครับเรียบร้อยโอ้โห โอ้ไม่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 โอ้โหเกือบตายครับ แต่ปลาวาฬมาอีกอะตัวเล็กลงครับ โอ้โหนี่ปลาเข็มนะ ปลาปากฉมวกยังสู้ไม่ได้นะครับ โอเคไปก่อน ไปไม่ได้ โอ้ยเรากินขยะเข้าไป เอานี้ครับ โอ้ไม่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 อันตรายมากครับเมื่อกี้ โอ้ไม่ไม่ไม่ ที่ฉลามปากแหลมฉลามจมูกแหลมครับ อึดมาก โอ้ยโอ้ยแย่แล้วครับ กินเพลินนะครับกินเพลิน เกือบตายครับ กินเพลินเกินห้ามใจเอาได้แล้วเหรอ เดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อน โอ้ นี่ครับเงา แม้ขนาดเงาของปลาฉลามเรายังอัดได้นะครับ ผีนะครับผีโดนกัดครับ <laughs> ไม่สนครับตอนนี้ กัดหมด กัดหมดครับตอนนี้ มา New high score ครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ไม่ไม่โดนกัด แย่แล้วครับแย่แล้วตอนนี้ นี่กัดบ้างโอ้ยกัดคืนครับเรากัดคืน เมื่อกี้ทำเราเกือบตายครับ เอาสิเอาสิ กัดคืนครับโอ้อึดมากเรียบร้อย ลงข้างล่างดีกว่า ลงมาข้างล่างครับ ฉลามยักษ์เหรอ ไม่ปล่อยแล้วครับ เรากัดไม่ปล่อย ใหญ่แค่ไหนก็โดน ใหญ่แค่ไหนก็โดนเป็นไงล่ะโอ้โห ใหญ่แค่ไหนก็โดนนะครับ เมื่อเรางับแล้วนะครับ โอ้โห ทุนระเบิด โอ้ไม่โอ้โหมาตายตรงนี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ